สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Supitcha NP เลขที่ สามสิบเอ็ดมสองศูนย์ห้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรการศิลป์มสองศูนย์ห้าเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
วันนี้จะมาท่องรายนามพระมหากษัตริย์สามสิบสามพระองค์ค่ะ หนึ่ง
สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง สอง สมเด็จพระราเมศวร
ครองราชย์ครั้งที่หนึ่ง สาม สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง
คุณหลวงพระงั่ว สี่ สมเด็จพระเจ้าทองลัน สมเด็จพระราเมศวรครองราชย์ครั้งที่สอง ห้า
ห้า สมเด็จพระรามราชาธิราช หก สมเด็จพระอินทราชาเจ้านครอินทร์ เจ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เจ้าสามพระยา แปด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เก้า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม สิบ สมเด็จพระราชา สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง สิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิบดีที่สี่ หน่อพุทธางกูล เอาใหม่เอาใหม่สิบเอ็ดสิบเอ็ดใหม่สิบเอ็ดใหม่สิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ หน่อพุทธางกูล สิบสอง สมเด็จพระรัตดาธิราช สิบสาม สมเด็จพระชัยราชาธิราช สิบสี่ พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า สิบห้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเจ้าเอ่อเจ้าช้างเผือก
สิบหก
สมเด็จพระ
อินทราธิราช
สิบเจ็ด สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช
พระสันเพชรที่หนึ่ง
สิบแปด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระสันเพชรที่สอง สิบเก้า สมเด็จพระเอกาทศรส พระสันเพชรที่สาม ยี่สิบ พระพระศรีสวภาค
พระสันเพชรที่สี่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม สมเด็จพระบรมราชาธิธิราชที่หนึ่ง ยี่สิบสอง สมเด็จพระเชษฐาธิราช ยี่สิบสาม พระอาทิตยวงศ์ ยี่สิบสี่ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระสันเพชรที่ห้า
ยี่สิบ
ห้า สมเด็จพระเจ้าฟ้าชัย
พระสันเพชรที่หก
ยี่สิบหก สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา พระสันเพชรที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อ่า
พระรารามาธิบดีที่สาม
ยี่สิบแปด สมเด็จพระเพทราชา ยี่สิบเก้า สมเด็จพระสันเพชรที่แปด
พระเจ้าเสือ
สมเด็จพระสุริเยนทราธิบดี สามสิบ สมเด็จพระสันเพชรที่เก้า พระเจ้าอยู่ พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ
พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ
สามสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสามสิบสอง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรขุนหลวงหาวัด สมเด็จพระที่นั่ง
สมเด็จ
สามสิบสามพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรือ
พระเจ้าเอกทัต